สวัสดีค่ะ วันนี้จันเจ้าเมืองช้างก็พาพี่ๆมารับชมตั๊กแตนปาตังก้านะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ เนื่องจากว่าจันเจ้าต้องเตรียมงานแต่งค่ะ ก็เลยไม่มีเวลาได้ลงคลิปให้พี่ๆได้รับชมกัน ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงตั๊กแตนอยู่นะคะ ตอนนี้ประเทศของเราหนึ่งวันนะคะ มีสามฤดูเลยค่ะ ตอนเช้านะคะ อากาศก็จะหนาว ตอนเที่ยงร้อนมาก ตอนเย็นมานี่ฝนตก ไม่รู้ว่าตั๊กแตนของเราจะสับสนกันไหม
ค่ะ
เลี้ยงตั๊กแตนหน้าหนาวนะคะ ตั๊กแตนจะไม่ค่อยกินอาหาร แล้วก็ปัญหาใหญ่ของหลายๆคนก็คืออาหารไม่เพียงพอด้วย เนื่องจากหน้าหนาวนะคะแห้งแล้งนะคะ ไม่มีน้ำรดหญ้า ไม่ต้องดูคนอื่นไกลนะคะ
ไม่ต้อง
จันเจ้าเองก็ไม่มีหญ้าให้ตั๊กแตนกินแล้ว จันเจ้าเองก็ให้ใบหญ้าแล้วก็ใบกล้วยสลับกันนะคะ
แล้ว
ต้นกล้วยของจันเจ้าตัวนี้คงไม่ได้กินผลแล้วค่ะ ตัดยอดตัดใบแบบสุดยอดเลยค่ะ ให้น้องตั๊กแตนได้กิน ตอนนี้ราคาไข่แต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกว่าไข่ช่วงนี้จะหายากแล้วนะคะช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ
ค่ะ
การฟักของไข่ก็จะช้ากว่าปกติ ตอนนี้ไข่ตั๊กแตนจันเจ้าก็ขายได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
จันเจ้าเองก็ไม่ได้หวังที่จะขายไข่อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
หลักๆเลี้ยงก็คือขายตัวตั๊กแตน พี่ๆที่กำลังเลี้ยงอยู่ก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับจันเจ้าได้นะขอบคุณพี่ๆที่แวะมาชมคลิปนะคะคอมเมนต์มาทักทายกันได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ